สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม mynamef นะครับ วันนี้มีข่าวมาแจ้งนะครับว่าที่ผมไม่ลงคลิปนะครับก็เพราะว่าผมต้องกักตัวนะครับกักตัวอยู่ในห้อง เพราะว่าที่ผมไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ที่ห้องผมเนี่ยมีคนติดโควิดนะครับ ก็ไปตรวจมาแล้วครับวันอาทิตย์ผลก็ไม่น่าจะเป็นนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้โทรมาบอกเลย ถ้าเกิดแบบเป็นเขาจะโทรมาบอกนะครับ แล้วก็ตรวจอีกทีวันไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวครูก็น่าจะบอกนะครับ ตอนแรกอ่ะ ที่ผมโพสต์ไปในแถบชุมชนว่าผม มีงานเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จไปแล้วนะครับ แต่พอเสร็จปั๊บผมว่าผมมาถ่ายคลิปวันเสาร์นะครับ แต่วันศุกร์ครูทักมาบอกว่าให้กักตัวนะครับ แล้วก็หมอก็โทรมาบอกว่าให้กักตัวก็เลยกักตัวอยู่ที่ ห้องนะครับ จากตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ อังคารวันนี้วันจันทร์ที่3วันครับ นั่นแหละครับ ที่ไม่ลงคลิปก็เพราะว่าผมต้องกักตัวนะครับ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมจะทำเป็น stream นะครับ ผมกำลังทำการ stream ฟีฟ่าอยู่นะครับ ผมกำลังจะมาเล่นฟีฟ่ามาอีกครั้งนะครับ ใครติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ ยังติดตามแล้วก็ยังมาดูกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่นะครับอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าเกิดว่าผลรอบ2ติด ถ้าผลรอบ2เป็นลบก็จะออกจากการกักตัวได้เลยนะครับ แล้วก็ ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ แน่นอนครับสัญญาว่าจะไป ถ่ายคลิปหาปูหาปลาหาหอย นะครับ <laughs> ตอนนี้เหงามากครับมัน ไม่เคยอยู่ในบ้านแบบ24ชั่วโมงอะครับ มันไม่เคยแบบไม่ปกติผมอยู่ในบ้านไม่ได้นะครับ ปกติก็ต้องออกไปไหนทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้แบบอยู่ในบ้านแบบ24ชั่วโมงเลยครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนว่างๆผมจะถ่ายคลิปแบบกักตัวนะครับกักตัวอยู่ในบ้าน1วันนะฮะ <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะโพสต์ลงในแถบชุมชนนะครับ แต่ก็ คิดว่า โพสต์ทำเป็นคลิปลงดีกว่าครับ จะได้มีคลิปลงด้วยนะครับ เพื่อจะได้แบบรักษายอดวิวยอดวิวยอดวิวไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็ ยัง อาการยังไม่มีอะไรนะครับ ผมก็ยังปกตินะครับ แต่เพื่อนผมนี่ มีเจ็บคออะไรแล้วนะครับ ก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิด ระบาดนะครับ รักษาตัวเองนะครับ ใส่แมสบ่อยๆนะครับ ออกไปไหนก็ใส่แมสนะครับ โรคโควิดมันมองไม่เห็นนะฮะ เราไม่รู้ว่าเราจะติดตอนไหน เพราะฉะนั้นก็รักษาตัวเองไว้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนครับ ก็ฝากกด like กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง mynamef ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ